เออ
ขอบคุณพี่ธนินด้วยนะครับขอบคุณพี่ธนินเออนะครับผมปล่อย
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกครับ
ปล่อยทุก
ทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัย
มื้อนี้วันลอยกระทงนี่
เมียเมียเก่าไหลไปไม่ไม่ไหลมากครับ
ความ
<laughs>
<laughs> นะครับความ
เอาคุ้มคุ้มไปคุ้มไปเลยอาจารย์ นั่นน่ะคุ้มมองเงินอาจารย์มืดนั่งไหม คุ้มไปเลยมันมันควันดำแล้วมันสิพุ่งจุดรถ
เมียเก่าไหลไป
มันมันบ่ทันขึ้นดอกกันเนี่ย
ไม่ไหลมา
อันนี้ผู้จัดการ มื้อนี้มามาเล่นอยู่ไอ้
ปล่อยโคมไฟครับ
วัดเนื่องจำนงนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ธนินนะครับผม
อืม
พี่น้องเด้อนะครับผมสั่งกาแฟเด้อสั่งกาแฟเด้อกาแฟเสด็จแบนเด้อ
<laughs> เออ
ต้องสั่งเด้อพี่น้องนะครับผมต้องสั่งนะครับผม
<laughs> ครับ
สั่งเลยครับผมกาแฟเสด็จแบนนะครับผมตัวแทนจำหน่ายเนี่ยพี่ธนินนะครับสุดยอดนี่
อืม อื ม
ขึ้นไปครับ
ปล่อยถูกปล่อยโศกบ่บ่ต้องขึ้นครับอาจารย์
นะครับวันนี้มาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยในวันลอยกระทงนะครับ
เออ
มื้อนี้สิบห้าค่ำ
บอลลูนเล็กบอลลูนเล็ก
เออหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
ปีครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยให้พี่น้อง
อืม อืม
พี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปมื้อนี้นะครับคลิปเดียวมื้อนี้นะครับขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อร่ำรวยร่ำรวย
เนี่ย ตอนนี้บ่เลี้ยวแล้วครับเพราะมันเลยเลี้ยวแล้ว
เอ่ออย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่านนะครับผมลง YouTube เลย
<laughs> เออ
ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนทุกท่านนะครับผมร่ำรวยร่ำรวย
อืม ครับ
ความเจ็บอย่าใส่ความไข้อย่าสมี
เนี่ย
ให้มีแต่ความรวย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 แล้วก็รวยยิ่งขึ้นไปครับผมเด้อนะครับผม
เออ สาธุสาธุ
ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งอย่างไปกับโคมลอยโคมมีเด้อ
บอกว่าอย่าฝ่าปล่อยวะ
ขึ้นยุขึ้นยุ
ไปบ่ไปบ่ไปบ่
ไปจับมา
ไม่ดิ
ผมไป
แม่มึงนี่ไม่วะ
โอ้ยเปียกแล้วเอาไป
มันบ่ใหม่อาจารย์ไปจับมาเลยมันบ่ใหม่บ่ใหม่เสียผมเนี่ย
มันไปกับทะเลล่ะมันไปกับทะเล
ไปแล้วมันถูกมันโดนน้ำแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ยเห็นละ มันเปียกน้ำแล้ว
เอามันก็บ่ขึ้นวะ ลงมันตีลงสิ
บ่แม่น
ท่านเดชพลัง
บ่เสียผมเนาะผมว่ามันตึง
พลังของท่านเดชรุนแรงอยู่ ไปไปโซ่เฟือขาแล้ว
โอ้ย จุบุอ่ะจุบุ
นี่ครับ วิวทะเลวิวทะเล
จุบุแก้เขินก่อน
เก็บสายกัน
จุบุแก้เขิน
เออ
เอาจุดผู้แก่เกิน
เอ๊ะมึงบ่ไปวะ
ผมผมบอกว่า เอาคุ้มไปก่อนเนี่ยมันตึงเป็นควนดำๆไหม
เออ
เอา
ตึงเลย
ไปกับผู้ซะไป
บาด ปัง
เอาแก่นานละ
ไปกับผู้นี่ละเด้อ ไอ้เจ้าลอยอ่องลองเฮียงกันลองสอง
เออ
กับเขาอยู่ถึงสวรรค์
เออ
มาวัดที่เจ้าอยากผ่าน ให้เจ้าได้ฝัน กะตีใส่ลา
ไป อ๋อ
ย
จวด
ลอยออกเราไปพุ่นละเด้อ
อันนี้คือวิว
โศกโลกไพ่
ทุกสูงเข้าไปซ้ำ
ไป <laughs> ไปกระพุเดี๋ยวเด้อตุกโศกโลกไพ่ไปกระพุเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ
โอ้ยไปโค้งกับบ่ขึ้น
<laughs>
ลงน้ำทะเลซ้ำ
มันบ่ทันตึงมันบ่ทันตึงมันน่ะคม <laughs> เออ
ให้มันไปกับน้ำทะเลนั่นแหละ
มันขึ้นไปมันก็ลงน้ำทะเลคือเก่า จุดพลุครับพี่น้อง วันลอยกระทง บรรยากาศ ตรงตรงนี้คือบางแสนนะครับ บริเวณมาตรงนี้คือ
ไปพุ่นละพี่น้อง
หาดวอนหาดวอนครับ อืม เอาขึ้นหลายนัดแท้
ไปพุ่นละเด้อไปพุ่นละเด้อ
บับ
ลอยออกลอยไปพุ่นละ ไปไปไปถูกถูกถูกไฟไงเก็บ
คักกว่าบั้งไฟพญานาคเด้อเนี่ย
แล้ว
ได้วิวบรรยากาศอย่างดีเลย
ลุกขึ้น
อ่ะ
ตายเด้
น้ำใสเลยนะผู้จัดการเนาะ
ใส่ดี
คุณแม่ครับ
มีคนเล่นเลยใส่
น้ำใสใจจริง
เอา เจ้าของพื้นที่บ่บ่ยางมาเข้ากล้องวะนี่ไหม อาจารย์หนูไหม
เดี๋ยวดูกันให้ออกมาเลย
เออ
ฝากติดตามนะครับผมช่อง YouTube
เออ เออ
ผู้จัดการเอนะครับปจกสาวน้อยเสด็จแบนนะครับแล้วก็
เออ
ช่อง YouTube นะครับผมของพี่
ธานินกาแฟเสด็จ
ธานินกาแฟเสด็จแบนเอ้ยกาแฟเสด็จนะครับผมช่องช่อง
ครับ
YouTube เด้อพี่น้องฝากติดตามเด้อ
ครับ
นะครับผมให้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
เออ
นะครับขอให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ สาธุสาธุเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ผู้ทุกคนกันแล้วกันครับผมอ่ะ
เออ
จากใจจริง
เออ
จากปตกสาวน้อย
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เสด็จแบน
อาจารย์
ครับผม
อยู่ตรงคนพาเขาเจ้าเบิ่งน้ำใสใจจริงเนี่ยเนาะ
เบิ่งดูพี่น้องโอ้ยมาใส่ครับเนี่ย
พูดละ เออ
เออ
จะไม่มีป่าเนาะ
บางแสนนะครับ บางแสนเนาะ
โอ้เห็นตัวป่าเนาะป่ามันเป็นไรมั้ง
ใสมากครับผม
ผู้จัดการบอกว่าอย่างหน่อยบ่ต่ำกว่าแปดนาทีแม่นบ่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ห้านาทีบ่
วันนี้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 น้ำใสใจจริงครับผมใสมากครับผมใสมากใสมาก
อืม
ใสมาก ครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับผมโดยรอบนะครับเนาะ
ผู้จัดการเฮ็ดคลิปให้คน
บรรยากาศโดยรอบครับผม
คนเกือบสองร้อยนะครับ
นี่ครับ นี่ครับเจ้าของนะครับเจ้าของอยู
สสวัสดีสวัสดีคร่ับ
เจ้าของช่องโยกเจ้าของช่องครับผมนะครับพี่ธนินนะครับผม
<laughs>
พี่ธนินทากาธานินกาแฟเสด็จ
แม่นครับ
เด้อนะครับผมขอติดตามพี่น้องเด้อนะครับขอพี่น้องติดตาม
ช่อง YouTube ครับ ถ้า Facebook กับพี่ธนินบ้านกกแค
พี่ธนินบ้านโคกแคอ่านะครับผม Facebook นะครับผมฝากพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับมา
<laughs> ครับ ฮะ
มวลชนเชื่อนำกันนะครับผมนะครับอาจารย์เสือเอออาจารย์เสือพะนะอาจารย์มืด
มันมันจุดไม่ครับ
อ่านมืดครับปล่อยโคมก็ไม่ขึ้นครับ
เออนี่ครับผมแซกโซโฟนของเรานะครับผมสำหรับเซอร์แบนครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมนี่บรรยากาศดีๆพี่น้อง
เท่าไหร่เท่าไหร่ ครบอ่ะ ร้อยหนึ่ง มันจุดขึ้นมาเมื่อกี้จุดแล้วไม่ขึ้น
นะครับ บรรยากาศพี่น้องนะครับบรรยากาศดีโอ้ยสุดยอดเลย นะครับ อาหารตากอะไร
เมื่อกี้จุด
เอาจนมาขึ้นเอง
นะ
บางหันนี่จุดจุดคม
เอาขอแก้ตัวขอแก้ตัว
จุดคมบ่ขึ้นเพราะว่าลมมันตีลงพี่น้อง นะครับลมมันตีลง
เอาใบใบเดียวครับ
ลมมันตีลง
ผู้จัดการเดี๋ยวขอแก้ตัว
ตอนนี้ตัว <laughs> อ่ะ มีแก้ตัวครับผมมีแก้ตัวครับผม ลมมาตีลงนะครับ
แก้เกิน
นะครับลมมาตีลง
ไม่เขา เราต้องคุมให้มันตึงควันอ่า
ใช่ค่ะต้องให้มันเต็มแล้วมันก็จะลอยขึ้นได้มันก็ข้างบนนู่นเห็นว่าลอย
มัน อืม อ
อ่า
ื มโอเคโอเคโอเค ครับผม ลมมันตีลงครับพี่น้องครับผมว่า ลมมันตีลงมันมันบ่ตึงพี่น้องมันเลยบ่ขึ้นมาหั่นครับ
จุดไหม
อ่าจุดเลยครับ
ครับผม จุดไหมจุดไหม
ร้อยหนึ่งครับ ครับผม ผู้อันไหนครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจุดไหมครับ
อาจารย์อาจารย์มันคุ้มจุดเราคุ้มไม่นี่ก้อนเนี่ยคุ้มไปทุกพื้นเนี่ย เออ ว่านี่ยางลบยางลบไฟนั่นเจ้า
อ่ะ ได้ครับผมรอแป๊บนึง
คิดตังค์ให้เพิ่น มันมันล่มมันล่มต้องมันจุดข้างล่าง
ละจุดละ นะครับดูวิธีการจุดนะครับ
อืมไฟแช็กสี่อันครับ
จุดข้างล่างจุดข้างล่าง
อืมจุดใต้กัน
โอ้แม่นแม่จุดสิไหม